MicroInk ภูมิใจเสนอ สกรีนแก้วด้วยตัวคุณเอง อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำยังไง นั้นมาดูกันเลยค่ะ ออกแบบผลงานตามสไตล์ของเรา เซฟไฟล์ภาพ และปริ้นไปยังเครื่องปริ้นซับลิเมชั่น ตัดขนาดตามกระดาษของภาพและนำมาแปะ
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
จากนั้นให้เพื่อนๆ ตั้งอุณหภูมิตามความเหมาะสม
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
3 2 1
These days I don't worry about much.
ค่อยๆ แกะกระดาษออกจากแก้ว
I think we should have some more fun.
นี่ไง ได้แล้ว
I still dream about the days.
แก้วสวยๆในแบบของเรา สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ MicroInk ทุกสาขา หรือโทร 02 579 4545 ค่ะ